นอกจากประเด็นที่เมื่อวานนี้นำเสนอไปเบื้องต้นว่าคุณกรณ์ จาติกวณิช ซึ่ง เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคชาติพัฒนากล้า
ค่ะ
ได้ตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าโพสต์ข้อความบอกเมื่อวานนี้ เจ้าตัว ก็ยังระบุเพิ่มเติมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมว่า ก็บ้านเมืองยังมีปัญหาอีกมากรอการแก้ไข ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนนักการเมืองจากทุกพรรค และกำลังใจเป็นพิเศษเลยแก่นักการเมืองที่กำลังเริ่มทำงานในสภาครั้งแรก อย่าให้ความต้องการเอาชนะ
ครอบงำจิตใจและการแสดงออกจนเกินไป
ทำงานด้วยการสร้างพลังบวกร่วมกับคนในสังคมให้ได้
จะคอยเป็นกำลังใจให้
ช่วงนี้จะพาครอบครัวไปพักผ่อน
ติดหนี้ที่บ้านเอาไว้เยอะเลย
ท่านผู้ชม คุณกรณ์เนี่ยอธิบายขยายความในโพสต์ที่ตัดสินใจ ลาออกจากหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ท่านผู้ชมฮะ
ชาวกรุงเทพ
18 ปีที่ผ่านมาเป็นเกียรติอย่างยิ่งได้มีโอกาสรับใช้ประชาชนกับประเทศที่รัก ก็มีคำถามตกลง ลาออกจากสมาชิกไหม รายงานระบุว่ายังไม่ถึงขั้นลาออกจากสมาชิกใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน ข่าวแจ้งว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบสปิริต กับการที่พรรคชาติพัฒนากล้า น่าจะได้อย่างน้อยสัก10ที่นั่ง กลับได้มาเพียง2ที่นั่งใช่ไหมน้องไบร์ท อันนี้ตามข่าวนะ ขณะเดียวกัน มีการรายงานว่าอาจจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคสัปดาห์หน้า ของชาติพัฒนากล้าประการที่1เลือกหัวหน้าพรรคใหม่ประการที่2พิจารณาแนวทางที่จะเปลี่ยนชื่อ กลับมาเป็นพรรคชาติพัฒนา
ชาติพัฒนา ค่ะ
อันนี้ต้องตามดูท่านผู้ชม ในช่วงที่ผ่านมาก็โดนไปหนักอยู่พอสมควร ตอนที่มีการไปทาบทามโดยก้าวไกลใช่ไหม
มีกรไม่มีกูค่ะ
โอ้ย เดือดจริงๆ